อ่ะตัวเปิดสามเก้านะครับต่อไปเลขก่อนดังรัฐบาล ก่อนดังรัฐบาลงวดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับก่อนดังรัฐบาลเจ็ดสามสามเจ็ดครับ พิมพ์ขึ้นมาครับเจ็ดสาม ก่อนดังเจ็ดสามจ้ะ ใช่ใช่ใช่ตามนั่นตามนั่น อ่าสามเก้าเจ็ดสามครับผมสามเก้าเจ็ดสามอ่าสามเก้า แล้วก็เจ็ดสาม สามเก้าเจ็ดสามครับ <coughs> ตัวเปิดสามเก้าก่อนดังเจ็ดสามจ้ะ แมนแมนตามนั้นครับ นี่ อ่ะไอ้สำคัญคือตัวนี้ครับหมัดเดียว อ่ะหมัดเดียวรัฐบาลนะครับหมัดเดียวรัฐบาล หมัดเดียวรัฐบาลครับเอาไปก่อนพี่น้องนะครับเนาะ เอาไปก่อนเลยจ้ะ หมัดเดียวรัฐบาลงวดนี้ตัวเปิด อ่าตัวแรกตัวนาพี่น้องนะครับตัวหน้า คิดว่าไม่ทันซะแล้วทันครับทัน นะตัวแรกนะครับเป็นเลขสี่ครับอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนทายเล่นนิดนึงนะครับให้ทุกคนทายเล่นนิดเดียวนะครับ สี่อะไรทุกคน สี่อย่างพี่น้องนะครับสี่อย่าง สี่อะไรเอ่ย สี่อะไรทุกคนสี่อย่างสี่อย่างนะครับอ่ะทายมาได้ครับทายมาได้นะ พิมพ์ขึ้นมาครับพิมพ์ขึ้นมา ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาจ้ะ สำหรับท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับ สี่อย่าง หมัดเดียวรัฐบาลนะครับหมัดเดียวรัฐบาลสี่อะไรเอ่ย พร้อมค่ะเกือบเกือบบอทัน <laughs> ท่านครับผมท่านท่านอาสี่สองสี่แปดนะครับสี่หนึ่งห้าค่ะเป็นเลขสองตัวนะครับทุกคนต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะนะครับหมัดเดียวเป็นเลขสองตัวนะครับสองตัวหนึ่งคู่นะบอแมนเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าใครจะเอาไปต่อเติมเลขตัวเองก็ ก็ก็ได้คือเก่าครับนะเออขึ้นอยู่กับความมักนะผู้ใดมักแบบใดนะครับจับเอาไปเล่นได้ เนาะ นะครับผมสิบอแนะนำเลยกันว่าแบบใดบ่ดีนะครับเพราะว่า ตัวเลขบ่มีคำว่าบ่ดีพี่น้องนะครับเนาะบ่มีคำว่าบ่เลขบ่ดีนะครับก็คือ เลขทุกตัวครับนะเลขทุกตัวมีเปอร์เซ็นต์การเข้าแล้วก็ไม่เข้า คือหาสิบหาสิบนะครับ นะ สำคัญเบิดอ่ะ สี่ หมัดเดียวรัฐบาลนะครับหมัดเดียวรัฐบาลสี่ ตามนี้ครับผมตามนี้เลยจ้ะ สี่อะไรเอ่ยทุกคน ทุกคนเห็นเป็นสี่อะไรครับ ทุกคนเห็นเป็นสี่อะไร ขอออมสินก่อน ออมสินออกมือใด ลูกร้องสี่ห้า <laughs> ครับผมเป็นให้ให้อยากเอาใจพี่น้องโอ้ยให้อยากเอาใจพี่หยังเนี่ย อ่า ห่างแน่บ่ได้เลยครับห่างแน่เนี่ยอ้อแออ้อแอโลดนะครับเสียงสวรรค์ สวัสดีครับไม่ได้เข้ามานานครับผม ปางน้ำเขาบ่ล่ะได้ปางน้ำข้าเจ้าบ่นะครับนะ วันนี้น้อยสามตัวแตกเด้อนะครับผู้ใดปางผู้ก็ดีใจน้ำเมิดละเนาะ ใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เลขสวยค่ะใช่ครับ เนาะสี่สองสองสี่ครับบัตรเดียวรัฐบาลสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับสี่สองสองสี่ครับ อ่าสี่สองสองสี่นะครับ สี่สองสองสี่จ้ะ สี่สอง <laughs> นะ ตัวเดียวกันสี่เก้าค่ะอ๋อสี่หกสี่เก้าตัวเดียวกันครับ ใช่ใช่ นะหกเก้ามันตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับอ่านับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางหมัดเดียวครับนับหนึ่ง นับสอง นับสามสำหรับท่านใดอยากให้กำลังใจผมนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ข้างล่างในเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน ก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนนะครับนะขอให้ทุกคนโชคดีครับ นับสอง นับสามนับถึงห้าปิดแนวทางนะครับนับสาม นับสี่ นับห้าครับ ก่อนจากการจิ้มลิงก์ด้านล่างหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวผู้ใดจิ้มแล้วขอให้เฮงขอขอให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนนะครับขอฝากไว้ด้วยนะ ชอบค่ะคุณนิพานะครับเนาะ สุดท้ายพี่น้องนะครับสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับโตเฮ้าแหละพี่น้องนะครับ นะสุดท้ายมันก็ขึ้นกับโตเฮ้านะครับนะเลขสีงามสีสวยส่ำใดนะครับหรือเลขมันบ่งาม นะครับเนาะเฮาเบิ่งแล้วเฮา เบิ่งแล้วเฮามีหน้าที่หนึ่งแคปเอาหนึ่งแคปสองจดนะครับนะ แล้วค่อยไปเลือกเอาที่หลังว่าจะเล่นหรือไม่เล่นอันนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวของเรานะครับสุดท้ายอยู่กับตัวเฮ้าพี่น้องนะครับ เนาะ